สวัสดีครับทุกคนผมบ่าวอุดรคนบ้านผือครับพี่น้อง เมื่อนี้ผมรีพาเบิ่งกันวิธีการดำเบี้ยมะเขือเทศครับผม อยู่ประเทศอิสราเอลครับอยู่ภาคใต้ครับผมพี่น้อง อยู่ภาคใต้ของประเทศอิสราเอลครับผม ปานดำนาอยู่เมืองไทยเขาเด้อพี่น้อง ก้มดำครับ นี่ครับผม ส่วนแปลงนี้ก็ประมาณสิบไร่แหละครับพี่น้อง ดำซัวขี้เลี้ยวพี่น้องเอ้ยเครื่องมือพุ่นเหรอครับผม แต่ว่าอยู่นี่มีแรงงานแรงงานไทยก็อยู่ประมาณสิบหกคนเหรอครับพี่น้อง แต่ว่าสิบหกคนก็ใช้ เวลาดำประมาณเครื่องมือเหรอครับพี่น้อง ซัวขี้ได้ตะละล่องครับผม ก้มดำครับปวดหลังปวดเอวครับพี่น้อง อันไผ่ยังไปเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลอัน ส่วนมะเขือเทศก็เบิ่งเอาเด้อครับผม วิธีการดำเบี้ยอยู่ประเทศอิสราเอลครับผม เบี้ยมะเขือเทศครับ ส่วนที่ได้ตะละล่องครับผม ช่วงนี้เท่าแก่ผมก็จะปลูกมะเขือเทศหน้าฮ้อนเหรอครับพี่น้อง เพราะว่ามะเขือเทศมันมะเขือเทศหน้าหนาวมันใกล้สิเบิดแล้วครับผม เพราะว่ามันจะเข้าฤดูกาลหน้าฮ้อนแล้วครับพี่น้อง มาครับมาเบิ่งกันครับผมว่า พระเจ้าดำเบี้ยมะเขือเทศนั่นเลยครับผม ดำเบี้ยมะเขือครับพี่น้องดำเบี้ยมะเขือ กำลังพยิงหูมาพอดี เห็นอย่างว่าละไม่เห็นอย่าง
เบียร์เบียร์
โอ้ป่าดำน้าแล้ววะ พูดอ่ะจับจับจับเลย
จบเลย
โอ้เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเห็นไหมอิสราเอลกันเลย
แข่งกันพร้อม
พูดนะครับผมพระเจ้าดำน้าเคียงกัน โอ้จับจับจับเลยวะ เป็นแต่ปวดหลังเว้ยปวดหลังว่าขนาด
จักรยาน
พูดนะพี่น้องมึงรถ โอ้คล่องนะวะ
โอ้เมื่อยแล้ววิวพักก่อน
ฮะพักแล้ววะ <laughs> โอ้พี่น้องไอ้ป่าดำนา โอ้ยมีอะไรมีอะไร
ดีกัน หมดเยี่ยวแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไหนมาแล้วไป
กำลังกดเอว
โอ้ป่าดำนาข้างนอกเจ้าเนาะ โอ้คุณน่ะ เปิดเด้อพี่น้องเอ้ยมาเห็นมาตกเขื่อนเขตเทศกันเลย นะครับประสบการณ์สี่ปีเขาห้าปีแล้ว นี่บาลาใบไงครับผม
ไปมีไล่ต่อไป
เนี่ยครับเบิ้งบาลาใบไงครับเป็นสอนวิธีทำการตำบิตำเบี้ยวเขีย
มาเด้อพี่น้อง
เนี่ยครับผมเบิ้งบาลาใบแล้วดำเด้อพี่น้องเอ้ย เออ เนี่ยครับ ไปมากับเบิ้งแล้วครับดำเบี้ยวเขียสิแล้วครับผม
กาแห้งก็ได้หลาย
เออ นะครับ
บอกเขาได้นะกาแห้งก็ได้หลายกว่าหมูนะ
ค่าเฮงก็ได้หลายกระมูพี่น้องเนี่ยบัตรละใบแล้วอ่ะ โอ้พูดนะครับผมแบ่งกันดำคนละฟังครับพี่น้อง
นั่นเป็นแค่หัวหน้างาน
เออ เออ นะครับผมเบิ้งโลกพูดนะครับดำคนละฟัง
ไปดำใส่หัวเลย
นี่น้องไม้ครับน้องไม้
น้องใหม่ไฟแรง
เออมาเด็กมือคนไหน
มาได้สี่วันแล้วครับผม
เห็นงานได้จากมือแล้วบาดไว้
สี่มือแล้วครับผม
เนี่ยครับน้องไม้มาไหมครับมาได้สี่มือแล้ววะ โอ้ป่าดำน้าบ่
เอ้ย เหนื่อยกว่าดำนาอีก
<laughs> นี่แหละติงานบะเขีย
หาอยู่ปวดหลังปวดหลัง
ปวดหลังเนาะดำเบี้ยเนาะ
ดำเบี้ยปวดหลัง
โอ้เกือบเบิดได้นี่
คุณนะครับน้อง ปวดหลังปวดเอวครับซอยดำแล้วพี่น้องเอ้ย
ปวดขา
ทางนั้นบ่ทันอีก
นะครับผม
อันนี้ได้บ่ทันได้เปิดได้น่ะ อีกคันหนึ่งน่ะ
นะครับพากระดำแล้วกันพี่น้อง
มากก็มากเหรอ
โอ้ปั่นดำน้ำพี่น้องปั่นดำน้ำปวดหลังหลายเมียหลาย ดำเบี้ยเขียไหมครับ โอ้บาลใบแซงคนซัมเบียเลยวะอ้าดำแข้งคนซัมเบียวะนะ โอ้บาลใบบ่อยแซงเลยครับพี่น้อง แซงคนซัมเบียเลยครับคนไทยกับคนประเทศเอออย่างว่าแคตเนียบ่วะ
เอาสุดปลายนั่นบ่
เรียกพี่น้องนี่คนแคตเนียครับผม
เบิดโล่งละคิดว่า
มันมาใหม่ครับเพิ่งบ่เคยด่าหมกเทียครับพี่น้อง
นี่ก็ท่านได้เกี่ยว
นะครับมันก็ค่อยดำดำบนเลี้ยวไปไหนแล้วครับผมเพราะว่าคนใหม่ครับ
ที่นี่ปลูกเบิดป่าเลย คุณหิวในเพียง
นะครับให้มาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอล สวมแขกเทศก็ได้ดำเบี้ยสิล่ะครับพี่น้อง เวลาดำเบี้ยกับปวดหลังพี่น้องเอ้ยช่วยได้เงินเขาแต่ละบาทครับผม
เอาเบิดไปไล่มื่นน่ะ
ได้มาแล้วก็อดทนเอาสัวครับผม
เบิดมื่นกว่านึง
นะครับพากันเมียหลายล่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยเมียหลายแล้วครับผม หน้าดำคำเครียดแล้วครับก้มไหลปวดหลังดับเบี้ยเขียกันเลย
ป่าเซาเมยเด้
เออครับพ้นพาสเมียแล้วครับอันนี้ คุณลูกพี่น้องเอ้ย คุณนะครับพากันซ้อมเมียคนละแก่แล้วป่าดำนะปวดหลังไหล เนี่ยครับพี่น้องแถวไผ่แถวมัน ปวดหลังครับ เพราะว่าเบี้ยมันต้นต่ำเลยพี่น้อง เนี่ยครับผม ชีวิตแรงงานไทยอยู่อิสราเอล
โย รถทำ
Fifteen thirty-one.
ฟิฟทีน forty one
เบิ่งรถครับเป็นแข่งกันพุ่นนะโอ้จบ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 เลย ปาดไว้เลยหัวหน้าหัวหน้า สุดล่องปัดเลยวะ โอ้เก่งเก่งเก่ง ปวดหลังปะครับเนี่ย โอ้ เอ้ย โอ้เมียเมียเมีย ปวดหลังปวดเดียววะ บ้านดำนาอยู่บ้านฮะ โอ้พี่น้อง ป่านดำให้ดำนาอยู่บ้านเขาเลยครับผม ดำมะเขือเทศอยู่อิสราเอลเด้อ ใครไม่ให้งานมะเขือเทศกับเบิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับสวนมะเขือเทศ
แนมกล้องได้ไหมล่ะ
นะดำเบี้ยครับดำเบี้ย โอ้
โอ้สร้างคอนเทนต์พอดีเลย
เออ
ปุ๊บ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 
ดำเบี้ยมะเขือพี่น้องปวดหลังปวดเอว
จังดำหน้าวันเท่าเหรอครับ
เออคือดำน้ำแล้วนะ
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
เออ
แค่นี้แต่เวทมันตกดินแล้ว
เนาะ แดดอ่อนแล้วใครอยู่ แดดฮ้อนหน่อยว่าจะบ้าบาป โอ้ปวดเอวปวดเอว ปวดเอวนะพี่น้อง โอ้ปวดเอวไหลเข้าไป โอ้ย ปวดเอวพี่น้องปวดเอว
อ่อนหมดอ่อนหมด อ่อนหมดดิ
โอ้
บ่หมดหามเศร้าดิ
โอ้ยเมียไหลพี่น้องเมียไหล เป็นลมเลยดิ
เอาอีกสองต้น
โอ้ย
เราเบี้ยมาก่อน
โอเค
สู้วะสู้วะดิ
โอ้ยเมียพี่น้องเมีย
สู้คือเขา
อ่อนเลยแล่เลย โอ้ดาบหางแล้วพี่น้องเอ้ย ดาบมะเขือเทศที่ประเทศอิสราเอลครับผม ดำเบี้ยครับ สวนแปลงนี่ก็ประมาณสิบไร่แล้วครับผม ดำเครื่องมือเลยพี่น้องคนสิบหกคนครับ นี่แหละครับหางแล้วพี่น้องเอ้ย ปวดหลังปวดเอว เมื่อแรงนี่ย่านได้กินยาอยู่ครับพี่น้อง ปวดหลังหลายครับพี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง
นะครับผม
ผู้ใดที่มากับเบิ่งอะไรพี่น้อง
โอ้ ไปยิมากับเบิ้งกันเด้อ ตกสวนมะเขือเทศอยู่ภาคใต้ครับผม ที่ภาคใต้นี่มีแต่สวนมะเขือเทศพี่น้องเอ้ย นี่ครับเบี้ยมันก็เลย ไปกระจาดที่ไรครับพี่น้อง นะครับ คนสิบหกคนครับผม พากันดำหางแล้ว
You know, let me tell you.
นะครับ เนี่ยครับพี่น้องหาจังดำแล้วนะครับผม เป็นแถวเป็นแถวสิเหรอครับ นะครับ เบี้ยบะเขือเทศนาฮ้อนครับพี่น้อง ที่ดำแล้วแล้วครับผม เสียบเสียกเลี้ยวแล้วก็ดำสิเหรอครับพี่น้องนี่ครับสวนนี่ก็ประมาณสิบไร่แหละครับผม นี่ครับเบี้ยบะเขือเทศกันเลยครับผม ปลูกเป็นแถวเป็นแถวสิเหรอครับพี่น้อง เวลามันใหญ่ก็จะพันตามเสียกกันแหละครับผม พันตามเสียกให้มันขึ้นตามเสียกกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง ปลูกกับปลูกเป็นแถวสิเหรอครับผม นี่ครับ แต่ว่าเบี้ยบะเขือเทศมันกับต้นบ่ใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ครับต้นน้อยๆนึงครับผม ก็คือเบี้ยก้าดำให้ดำนาบ้านเฮาเหรอครับนี่ครับ ปลูกหางแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม วันนี้เฒ่าแก่ผมก็ เพิ่นก็เปิดน้ำให้บะเขือเทศแล้วครับ นี่ครับ เออเปิดน้ำบะเขือเทศเพราะว่าปลูกมันหางแล้วไหมครับผม ยามมาเลี้ยงมาก็เปิดน้ำให้มันครับพี่น้อง นะครับ มันก็หยุดลงสิแหละครับผม เนี่ยครับพี่น้อง น้ำก็จะหยุดลงครับปลูกเพิ่งหางแล้วไหมครับผม ถ้าไผ่ปลูกเขือเทศที่เมืองไทยเขาก็เฮ็ดตามเลยเด้อครับผม เนี่ยครับ เพื่อนก็เปิดน้ำหยดให้มันหยด ลงต้นมะเขือเทศครับผมครับผมมานะ ว่ามันปลูกหางแล้วไหมครับพี่น้อง นะครับ ยามมาแล้งมาก็เปิดน้ำให้มันครับผม เพราะว่ามันจีบ่ได้ตายครับพี่น้องเพราะว่ามะเขือเทศปลูกไหมครับผม เนี่ยครับพี่น้อง มะเขือเทศ เบี้ยมันก็คือเบี้ยก้าบ้านเฮาเหรอครับผม มันก็ต้นกำลังดำดีครับพี่น้อง ถ้าถึกน้ำถึกปุ๋ยมันก็ทีใหญ่เร็วครับนะครับมันก็ทีงามครับผม เนี่ยครับ